มาดูชุดแขนบุ้งกี๋ สำหรับใส่รถไถนา Tractor เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ชุดตัก ชุดแขนบุ้งกี๋ตักสำหรับใส่รถไถนา Tractor นะครับ 40-50 แรง 80 แรงได้เลยตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับยาว2เมตร นะฮะ ความยาวที่2เมตร นี่นะฮะมีดินมีอะไรมาเป็นของเก่านอกนะฮะ นี่นะครับ บุ้งกี๋กว้างประมาณ165เซน นะ ตัวห่าง แท่นสองข้างหูสองข้างนี่ก็ประมาณ75เซนนะครับ คร่าวๆเบื้องต้น มาดูแกนกระบอกไฮดรอลิก สวยนะไม่มีรอยเลย แกนยังสวยอยู่ทั้งสองด้านทั้งสองข้างนะครับ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับใส่ได้หลายรุ่นนะฮะเนี่ย หลากหลาย ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ แกนกระบอกมาเดิมๆสวยๆเลยนะครับ มีดินอยู่ในบุ้งกี๋บุ้งกี๋ก็ยังไม่ผุนะฮะ สวยครับ โอเคนะครับ